อำเภอแม่ออนเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแห่งนี้อุดมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศมากมาย อีกทั้งยังตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ ทำให้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ผมได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวมาเพื่อการประชาสัมพันธ์ ไปพบกันเลยครับ กับแนะนำสิบที่เที่ยวอำเภอแม่ออน หนึ่ง บ้านแม่กำปอง เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่โด่งดังมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันตลอดทั้งปี และจะหนาแน่นมากในช่วงวันหยุดยาว โดยที่บ้านแม่กำปองเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ภายในหุบเขา ถนนที่ใช้สัญจรไปมาเป็นเพียงถนนแคบๆ และนั่นทำให้ช่วงเทศกาลวันหยุดรถนักท่องเที่ยวจึงหนาแน่นยาว และอาจทำให้ไม่มีที่จอดรถเพียงพอ อย่างไรก็ดี เสน่ห์ของบ้านแม่กำปองที่ทำให้ใครหลายๆคนติดใจและอยากกลับมาซ้ำ ก็เห็นจะเป็นความเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมอยู่รอบตัวเรา นั่นก็เพราะความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศ มีต้นไม้สูงใหญ่ มีลำธารไหลผ่านตลอดทั้งหมู่บ้าน มีที่พักรูปแบบโฮมสเตย์ที่เคยได้รับรางวัลมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย มีคาเฟ่เก๋ๆตามสมัยนิยม พร้อมมุมถ่ายรูปอันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีน้ำตกแม่กำปอง เป็นน้ำตกขนาดเล็ก น้ำใสไหลเย็นลดหลั่นกันมาตามชั้นหินมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น แค่ได้มาชมชั้นที่หนึ่งก็คุ้มแล้วครับ และยังมีวัดคันธาพฤกษา เป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน มีไฮไลท์อยู่ที่อุโบสถกลางน้ำ หมู่บ้านแม่กำปองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะ รวมมาให้แล้วในคู่มือเที่ยวบ้านแม่กำปอง ลิงก์ในช่องคอมเมนต์เลยครับ สอง ถ้ำเมืองออน เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก แต่ต้องออกแรงเดินขึ้นบันไดนาคจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ขั้น เมื่อมาถึงปากถ้ำจะพบกับสถูปบรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา เมื่อเข้าไปในถ้ำจะต้องไต่ลงไปตามขั้นบันไดชัน โดยมีไฮไลท์เป็นหินงอกขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายเจดีย์ธรรมชาติที่เชื่อกันว่า ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า โดยหินงอกศักดิ์สิทธิ์นี้มีชื่อว่าพระธาตุผานม และนี่ถือเป็นพระธาตุเพียงแห่งเดียวที่ประดิษฐานอยู่ภายในเจดีย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น สาม ม่อนกุเวร ม่อนกุเวรอยู่ในการดูแลของมูลนิธิท้าวมหาราชเวสสุวรรณจันทโชติ มีสถานะเป็นสถานพำนักสงฆ์และสถานปฏิบัติธรรม อุทยานมหาราชท้าวเวสสุวรรณสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำว่ากุเวรหมายถึงท้าวกุเวรอีกพระนามหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณ ในแต่ละวันจะมีผู้ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก โดยจะมีขั้นตอนต่างๆ จัดเป็นชุดไว้ในถาดสีแดง ท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ เป็นเทพแห่งขุมทรัพย์ มหาเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย นั่นจึงทำให้มีผู้ศรัทธาจำนวนมากนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อความเจริญก้าวหน้าและมั่งมีในทรัพย์สินเงินทอง โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็น สี่ วัดจอมธรรม ตัววัดจะมีพื้นที่กว้างขวางแบ่งเป็นโซนด้านบนกับโซนด้านล่าง โซนด้านล่างจะเป็นพื้นที่ดั้งเดิม จะเห็นมีเจดีย์องค์สีขาวอยู่ตรงนู้น และจะมีอาคารสูงสามชั้นอยู่ตรงนี้ ส่วนที่ผมอยู่ตอนนี้จะเป็นโซนด้านบนภูเขา เป็นจุดชมวิวมุมสูงเห็นแนวทิวเขาที่สวยงาม บนยอดเขามีพระพุทธเจ้าทันใจขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร และมีพระพุทธเจ้าเก้าตื้อขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ ไฮไลท์ของวัดจอมธรรมคือ อาณาจักรแห่งองค์พระมหาคณปติ ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศเก้าเศียรสิบแปดกรที่มีเพียงแห่งเดียวในโลก มีผู้ที่มีความเชื่อและศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศเดินทางมาสักการะกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งองค์พระพิฆเนศถือเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ห้า สิปปะฮอทสปริงรีสอร์ท เป็นที่พักและออนเซ็นท่ามกลางความเงียบสงบแวดล้อมด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ห้องพักแบ่งเป็น สาม รูปแบบคือ คอตเทจ บังกะโล และ Family Room โดยแต่ละรูปแบบในทุกห้องจะมีอ่างสำหรับแช่น้ำร้อนทุกห้อง สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแบบไปกลับ สามารถใช้บริการแช่น้ำร้อนได้ภายในทางห้องพัก และห้องแช่แบบส่วนตัว รวมถึงสระน้ำกลางแจ้งแบบรวม นอกจากนี้ยังมีบริการ Stone Foot Massage อีกด้วย หก ม่อนพญานาคราช เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ภายในประดิษฐานปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธนาคราช เป็นพญานาคเจ็ดเศียรมีองค์จำแลง ผู้ศรัทธาในองค์ศรีสุทโธนิยมเดินทางมากราบไหว้เพื่อขอทรัพย์ ร่ำรวยเงินทองและโชคลาภวาสนา ไฮไลท์อยู่ภายในวิหารอริยมรรคแปด ที่ภายในประดิษฐานพญานาคสี่ตระกูลที่เลื้อยพันเสาทั้งสี่ต้นที่ค้ำวิหาร นอกจากพญานาคทั้งสี่แล้วยังประดิษฐานเทพสี่องค์คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ท้าววิรูปักษ์ และท้าววิรุฬหก ใจกลางวิหารประดิษฐานพระประธานนามว่าพระพุทธปัญญามหาบารมี เป็นพระพุทธรูปองค์สีทอง ปางแสดงปฐมเทศนา หากโชคดีมีแต้มบุญจะได้สนทนาธรรมกับพระมหาอาวรณ์ชัยประสิทธิ์ พระอาจารย์ผู้ก่อตั้งม่อนพญานาคราชแห่งนี้ นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังประดิษฐานพญานาคประจำวันเกิดครบทั้งเจ็ดวันให้ได้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วย เจ็ด โครงการหลวงตีนตก เป็นหนึ่งใน สามสิบแปด โครงการหลวงในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นโครงการหลวงที่มีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างที่สุด มีลำธารไหลผ่าน เมื่อข้ามสะพานไปจะพบกับส่วนพื้นที่ของบ้านพัก ซึ่งสงวนไว้สำหรับผู้เข้าพักเท่านั้น มีในส่วนของร้านอาหาร และร้านกาแฟโครงการหลวง นอกจากนี้ยังมีแปลงสาธิตเกษตรให้ได้ศึกษาอีกด้วย แปด วัดแม่ตะไคร้ ได้รับรางวัลเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประดิษฐานองค์หลวงปู่ทวดปางธุดงค์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงมากถึง สี่สิบห้า เมตร ด้านบนองค์เป็นจุดชมวิวมุมสูง มองเห็นพื้นที่ของบ้านแม่ตะไคร้และวัดแม่ตะไคร้ได้ทั้งหมด แวดล้อมด้วยทุ่งนาอันเขียวขจีในช่วงฤดูฝน นอกจากนี้ยังมีศาสนสถานและสิ่งเคารพอื่นๆอีกมากมาย เช่น วิหารทรงล้านนา อนุสาวรีย์พระปิยมหาราช องค์พระพิฆเนศปางประทับยืน นอกจากนี้ทางวัดยังได้จำลองขุมนรกโลกัน คนบาปที่ถูกลงทัณฑ์ในภพหน้าเมื่อได้กระทำผิดศีล เห็นภาพชัดเจนจนถึงความน่ากลัว เก้า สถานปฏิบัติธรรมสัมปทายะวนาราม มีอีกชื่อว่าวังพญานาคราช เป็นอีกหนึ่งสถานปฏิบัติธรรมที่มีความเงียบสงบร่มรื่น มีลำธารใสไหลผ่านเหมาะแก่การนั่งสมาธิ ผู้สร้างสถานธรรมแห่งนี้เป็นมหามุนีมีนามว่า ปู่ฤาษีทองทิพย์ วังพญานาคราชแห่งนี้ประดิษฐานองค์พญานาคศักดิ์สิทธิ์ถึงห้าองค์ องค์ที่หนึ่ง องค์พญาเพชรภัทรนาคราช เป็นพญานาคผู้ซึ่งเป็นบุตรชายขององค์พญาอนาตนาคราช องค์ที่สอง พญาราชจักรไกรภพมหาราช เป็นพญานาคเจ็ดเศียรที่ปกครองดูแลทั้งสามโลก คือโลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ องค์ที่สาม ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำมณีนาคา คือองค์มุจลินนาคราช องค์ที่สี่ คือพญาภุชงค์นาคราช ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำ และองค์ที่ห้า พญาอนันตนาคราช เป็นพญานาคเก้าเศียร ด้านหน้ามีองค์จำแลงในร่างมนุษย์ พระหัตถ์ซ้ายถือหอกสีอนันตเศรษฐ์ สิบ น้ำพุร้อนสันกำแพง ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอสันกำแพง จึงตั้งชื่อว่าน้ำพุร้อนสันกำแพง จนกระทั่งได้มีการแบ่งเขตจัดตั้งเป็นอำเภอแม่ออนขึ้นมา น้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดเชียงใหม่มาเนิ่นนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว น้ำพุร้อนพุ่งขึ้นสูงกว่า สิบ เมตร มีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส สามารถต้มไข่ให้สุกได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาที มีบริการครบวงจรทั้งห้องอาบน้ำแร่ ห้องแช่แบบแยกชายหญิง และบ่อน้ำร้อนสำหรับแช่เท้า ทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำ สิบ ที่เที่ยวอำเภอแม่ออน อำเภอแม่ออนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง ผมเพียงแนะนำเพื่อการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ